ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอันใหม่ จิตกระโจนออกไป นะเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิตรู้ก็ดับเกิดจิตที่หลงขึ้นมาแทน หลงดูหลงฟังหลงดมกลิ่นหลงลิ้มรส หลงรู้สัมผัสทางกายหลงคิดนึกทางใจเริ่มเกิดจิตหลงขึ้นแทน พอมีสติรู้ทัน จิตหลงก็ดับจิตรู้ก็เกิดเนี่ยฝึกอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปเราก็จะเห็นนะ จิตรู้ก็ไม่เที่ยงจิตหลงก็ไม่เที่ยงจิตรู้ก็ไม่ใช่เราบังคับไม่ได้ จิตหลงก็ไม่ใช่เรา พวกเราเคยได้ยินหรือเคยสวด อนัตตลักขณสูตรไหม อนัตตลักขณสูตร นะเป็นสูตรที่สองที่พระพุทธเจ้าแสดง สูตรที่หนึ่งชื่ออะไร พระสูตรที่หนึ่งชาวพุทธตอบได้ไหม ชื่ออะไรชื่ออะไร ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ พอแสดงธรรมจักรครั้งที่หนึ่งพระโกณฑัญญะได้โสดา นะท่านแสดงซ้ำ นะ แต่ละองค์แต่ละองค์นั้นก็ได้ จนกระทั่งครบห้าองค์ได้โสดาบัน พอห้าองค์นี้ได้โสดาบัน ท่านแสดงอนัตตลักขณสูตร ธรรมจักรนี่ท่านจะสอนว่าสิ่งที่ไม่ควรทำมีสองอย่างนะคือ ย่อหย่อน กับตึงเกินไปก็เผลอกับเพ่งนั่นแหละนะที่หลวงพ่อใช้คำภาษาไทยง่ายๆเผลอไปมันก็ย่อหย่อนตามกิเลสไปเพ่งอยู่ก็บังคับกายบังคับใจอยู่ งั้นเข้าสายกลางได้แล้ว นะแล้วก็รู้ว่าทางพ้นทุกข์เนี่ย ก็คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นทางพ้นทุกข์เพราะรู้หลักเบื้องต้นอย่างนี้ นะปัญจวัคคีย์ก็ได้โสดาบัน นะรู้ว่าอะไรเป็นทางอะไรไม่ใช่ทางแน่นอนนะไม่หลงอีกแล้ว พอพร้อมแล้วท่านแสดงอนัตตลักขณสูตรนะ ท่านก็ถามปัญจวัคคีย์ว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ปัญจวัคคีย์บอกไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ พระเจ้าถามต่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์หมายถึงถูกบีบคั้น ของที่ไม่เที่ยงทั้งหลายล้วนแต่ถูกบีบคั้นทั้งนั้น สิ่งที่ถูกบีบคั้นอยู่เนี่ยควรรู้สึกว่าเป็นเราตัวเราของเราไหม ไม่ควรพระเจ้าค่ะ ท่านไล่รูป ว่ารูปเนี่ยตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วท่านก็มาถามต่อแล้วเวทนาล่ะเที่ยงหรือไม่เที่ยง นะปัญจวัคคีย์บอกไม่เที่ยง ของไม่เที่ยงนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์ของเป็นทุกข์ควรจะเห็นว่าเป็นตัวเราของเราไหมก็ไม่ควร สัญญาก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสังขารความปรุงดีปรุงชั่ว ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาวิญญาณ จิตที่เกิดดับทางทวารทั้งหก ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พอปัญจวัคคีย์ เข้าใจขันธ์ห้าถ่องแท้ครบแล้วสิ่งที่ประกอบเป็นตัวเราก็คือขันธ์ห้านี่เอง พอเห็นความจริงแล้วขันธ์ห้าเนี่ย หาสาระแก่นสารไม่ได้จิตท่านปล่อยวางขันธ์ห้า ท่านบรรลุพระอรหันต์นะ งั้นที่หลวงพ่อสอนเนี่ยก็คือให้พวกเราหันเดินตามรอยของพระปัญจวัคคีย์ แต่คนที่เรียนแค่ปริยัติไม่ได้ปฏิบัตินะก็คิดว่านั่งถามตอบเหมือนอาจารย์เรียนนักเรียน พระเจ้าถามรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงนะ สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุขนะ เป็นทุกข์อะไรเงี้ย ไอ้นี่คิดคิดเอาอย่างนี้นะใช้ไม่ได้ ต้องดูของจริงๆที่หลวงพ่อบอกนั่งดูรูปก็ดูมันจริงๆนะ นะรูปเนี่ยมันหายใจออกรูปเนี่ยมันหายใจเข้า หายใจออกก็ไม่เที่ยงใช่ไหมหายใจเข้าก็ไม่เที่ยงดูจากของจริง ยืนเดินนั่งนอนก็ไม่เที่ยง คูหรือเหยียดก็ไม่เที่ยง แล้วก็ รูปเนี่ยทำไมต้องเคลื่อนไหว เพราะมันมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลารูปนี้มันทุกข์นะต้องรู้สึกจริงๆเนี่ยทำไมต้องเกา เพราะมันคันมันทุกข์ใช่ไหม ทำไมต้องขยับเพราะมันปวดมันเมื่อย เนี่ยดูของจริงเข้าไปนะปัญจวัคคีย์นะเห็นของจริงนะถึงได้บรรลุพระอรหันต์ ไม่ใช่นั่งตอบโจทย์แบบ ติวเตอร์สอนให้ไปสอบได้แต่ไม่มีความรู้นะ ต้องมีความรู้ไม่ต้องสอบก็ได้นะ งั้นดูจากของจริงดูรูปก็ดูรูปจริงๆจิตเป็นคนดูนะถ้าไม่มีจิตผู้รู้จะดูรูปไม่ได้ ดูเวทนาก็ดูเวทนาจริงๆอย่างที่สอนไปนะไม่ใช่นั่งคิดเอาเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยง